บ้านสามหมู่บ้านในอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ร้องเรียนว่าฟาร์มเป็ดในพื้นที่ส่งกลิ่นเหม็นรบกวนทั้งวันทั้งคืนมันหนักขนาดไหนชาวบ้านเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ
ที่นะแมงวันเยอะมากในหมู่บ้านเนี่ย แล้วก็เหม็นกลิ่นที่เขาโกยออกมามากองไว้อะก่อนจะขึ้นรถอะ <laughs> มันก็ต้องลงแหละเวลามันหิวแต่มันก็เหม็นนะมันทรมานพูดถึงอะทรมานมากเลยละปวดหัวเวลาได้กลิ่นเนี่ยทุกคนเขาก็ดมปวดหัวเหมือนมันเข้าแสบคอ แสบจมูก
ตอนนี้เวลาจะทานข้าวเราต้อง ระวังช่วงมันด้วยเหมือนกันนะ เวลาจะทานอาหารนะจ๊ะ เพราะว่ามันเหม็นขึ้นมามันพุ่งเลยอ่ะ อืม
แล้วอยากให้หน่วยงานแก้ไขยังไงบ้างคะ
แก้ไขจะทำยังไงที่แบบว่าให้ลดสภาวะ ถึงจะอยู่ร่วมกันได้กับสังคม ตรงของเราไงคะ
นี่เป็นเสียงสะท้อนของชาวบ้านสามหมู่บ้านบางส่วนนะครับในตำบลพุขามอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักจากฟาร์มเลี้ยงเป็ดเอกชนซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับชุมชนมีโรงเรือนเลี้ยงเป็ดแปดโรงเลี้ยงเป็ดไข่กว่า สี่หมื่นแปดพัน ตัวครับก็ทำให้มีกลิ่นเหม็นของมูลเป็ดการเผาซากเป็ดตายฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณทั้งกลางวันกลางคืน ชาวบ้านบางคนเขาบอกว่าถึงกับกินข้าวไม่ได้ครับมีอาการปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนเจ็บคอและแสบจมูกจนต้องรวมตัวกันร้องกับสื่อมวลชนให้ช่วยเป็นสื่อกลางเพื่อช่วยเหลือเพราะเคยทำหนังสือร้องเรียนถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปแล้วแม้จะมีการปรับปรุงแต่สุดท้ายก็กลับมาสร้างปัญหาเหมือนเดิม ล่าสุดองค์การบริหารส่วนตำบลพุขามเชิญชาวบ้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้บริหารฟาร์มเป็ดมาประชุมร่วมกันนะครับพอผู้บริหารฟาร์มเป็ดมาเจอชาวบ้านผู้บริหารนี่ชื่อว่านายทัศนัยอาภาพาสนะครับเขาก็กล่าวขอโทษชาวบ้านเลยครับเรื่องของปัญหากลิ่นที่ไปรบกวนทันทีที่ทราบเรื่องก็เรียกประชุมภายในและเร่งหาแนวทางแก้ไขทันทีด้วยความเต็มใจเพราะก็ถือว่าพี่น้องประชาชนก็คือหุ้นส่วนของบริษัทถ้าชาวบ้านอยู่ไม่ได้บริษัทเองก็อยู่ไม่ได้เช่นกัน ขณะที่นายพันศักดิ์ชะอุ่มผลผู้จัดการอาวุโสก็บอกว่ามาตรการแก้ไขปัญหาตอนนี้มีห้าข้อด้วยกันครับคือหนึ่งเขาจะเพิ่มความรวดเร็วในการกำจัดมูลเป็ด สอง เพิ่มบ่อในการกำจัดซากเป็ด สาม เพิ่มการโรยปูนขาวในโรงเรือนเลี้ยงเป็ดให้มากขึ้น สี่ เพิ่มจุลินทรีย์ในบ่อบำบัดน้ำภายในฟาร์มและ ห้า เพิ่มการฉีดกำจัดแมลงภายในฟาร์มและจะปลูกต้นไม้ภายในฟาร์มเพื่อเป็นแนวกันกลิ่นฟุ้งกระจายด้วยครับ
คามเองได้มีมาตรการในการแก้ไขปัญหาป้องกันกลิ่นรบกวนเพื่อนบ้านดังนี้นะครับ อันที่หนึ่งก็คือเพิ่มความรวดเร็ว ในการกำจัดมูลเป็ดนะครับ อันที่สองคือเพิ่มบ่อในการกำจัดซากเป็ดนะครับ เป็นบ่อหมักซากนะครับ อันที่สามคือการโรยปูนขาวแล้วก็โรยแกลบภายในโรงเรือนเพิ่มขึ้นนะครับ อันที่สี่เพิ่มปริมาณจุลินทรีย์ในบ่อบำบัดน้ำจากโรงเรือนนะครับ อันที่ห้าคือเพิ่มการฉีดกำจัดแมลงวันภายในฟาร์มนะครับ ซึ่งทางผู้บริหารแล้วก็ทีมงานเนี่ยมีความมั่นใจว่ามาตรการที่เราทำเนี่ยจะสามารถที่จะแก้ไขแล้วก็ป้องกันปัญหาระยะยาว
หลังจากรับทราบแนวทางในการแก้ปัญหาตัวแทนชาวบ้านบอกว่าพอใจครับที่หน่วยงานผู้บริหารฟาร์มเป็ดได้ร่วมกันแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านจะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลครับว่ากลิ่นมันจะมาตอนไหนเอ๊ะคืนนี้จะนอนหลับหรือเปล่าจะได้กินข้าวอย่างมีความสุขเสียทีนะครับเรานำเสนอสองที่เป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับจริงๆยังมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นในอีกหลายชุมชนซึ่งนี่จะเป็นโจทย์ใหญ่ในการนำไปสู่การแก้ไขปัญหาในระยะยาวด้วยนะครับ